ครับสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับ ผู้ที่รับชมและศึกษานะครับพระสมเด็จอยู่นะครับ วันนี้นะครับช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ผมก็นำพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่ เกศจรดซุ้มนะครับ อีกหนึ่งพิมพ์นะครับ มาให้เพื่อนๆร่วมกันรับชมและศึกษานะครับ พิมพ์นี้ก็ถือว่า เป็นพิมพ์ใหญ่ของวัดระฆังอีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับ เกศนี้จรดซุ้มเส้นซุ้มนะครับ เป็นเส้นซุ้มก็เป็นซุ้มผ่าวายนะครับ พุทธศิลป์ก็ฐาน3ชั้น นั่งปางขัดสมาธินะครับ มีเส้นชายจีวร ที่เหลือเราก็ดูอะไรครับ <coughs> หลักการดูพระเนื้อผง พระองค์นี้นะครับไม่ได้ผ่านสภาพการใช้มามากเท่าไหร่นะครับ เป็นพระเก่าเก็บ เราก็ดูอะไรครับ ดูธรรมชาติการเปลี่ยนสภาพของเนื้อปูนนั่นเองนะครับ หลักการดูพระเนื้อผงเนี่ย ง่ายๆนะครับ แตกต่างสีสันวรรณะก็เกิดจากอะไรครับ พระยุคต้นเนี่ยเขาผสมน้ำว่าน น้ำตาลอ้อยเคี่ยวนะครับ แล้วก็มวลสารนะครับ พระองค์นี้เนี่ย อาจจะมีน้ำมันตังยิ้วบ้างปลายๆนะครับ <coughs> แต่ว่าแก่ไปทางอะไรครับ แก่ไปทางน้ำว่านกับน้ำตาลอ้อยเคี่ยวนะครับ เพราะสีสันวรรณะของพระเนี่ย จะออกไปทางสีน้ำตาลไม่ไหม้นะครับ เห็นเพื่อนดูนะครับ เส้นบังคับพิมพ์ เห็นไหมฮะเหี่ยวย่นนะครับ เปลี่ยนสภาพ เดี๋ยวเราจะมาขยายดูเนื้อกันนะครับว่า <coughs> ขอไปครับ ธรรมชาติของเส้นบังคับพิมพ์ผ่านระยะเวลา มานับ100กว่าปีกับ200ปีเนี่ยมันจะไม่อยู่เป็นเส้นเหมือนเดิมแล้วนะครับ ถ้าอยู่เป็นเส้นเหมือนเดิมเนี่ยแสดงว่าเป็นพระใหม่นะครับ ยังไม่เปลี่ยนสภาพนะครับ100กว่าปีเกือบ200ปีนี่เนื้อปูนมันต้องเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับเพื่อนๆในพระแท้นี่ ธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงของเนื้อปูนก็คือความหดความเหี่ยว ลักษณะการคายปูนสุกการงอกของปูนดิบนะครับ ที่เราจะใช้พิจารณานะครับ ในเนื้อผงปูนเปลือกหอยของสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมหรือเกศชัยโยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูเนื้อกันนะครับว่า ธรรมชาติ ของเนื้อแคลเซียมนะครับ หรือเนื้อผงปูนเปลือกหอยเนี่ย เมื่อผ่านการเวลานะครับ นับร้อยกว่าปีเนี่ยพระแท้มันจะเป็นลักษณะยังไงนะครับ ที่เราสามารถใช้ฟันธงได้นะครับ แล้วก็ทดสอบด้วยน้ำขมิ้นนะครับ เมื่อเราศึกษาและเข้าใจแล้วนะครับ ว่าการเปลี่ยนสภาพของเนื้อปูนเนี่ยเป็นลักษณะยังไง เมื่อเราส่องพระเนี่ยเราก็จะสามารถ ชี้วัดได้เลยนะครับ ว่าพระองค์นี้แท้หรือเก๊นะครับ หลักการง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วสภาพพระนะครับ ถ้าเป็นอย่างที่ผมบอกนะครับ ธรรมชาติปูนสุกปูนดิบงอกครบถ้วน ลักษณะการงอกของน้ำมันนะครับ ไม่ฉ่ำเคลอะเป็นสัดเป็นส่วนเนี่ย พระองค์นั้น มีโอกาสที่จะแท้เกือบ 80-90% นะครับ แน่นอนนะครับ เมื่อนำมาทดสอบด้วยหลักวิทยาศาสตร์ เมื่อเรานำมาทดสอบด้วยน้ำขมิ้น น้ำขมิ้นก็จะไม่เปลี่ยนสีแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าปูนมันเสื่อมสภาพไหมครับ ค่ากรดด่างต่างๆในเนื้อแคลเซียมในเนื้อผงปูนเนี่ย มันย่อยสลายไปหมดแล้วนะครับ มันเสื่อมสภาพ มันก็เลยไม่ทำปฏิกิริยากับอะไรครับ กับน้ำขมิ้นนั่นเองนะครับ นั่นก็คือหลักการ ทดสอบด้วยน้ำขมิ้นอีกวิธีหนึ่งนะครับ เนี่ยเพื่อนดูนะครับ เนื้อที่ผมฝนทดสอบออกไปเนี่ยเห็นไหม ฝนถึงเนื้อด้านในเลยนะครับ <coughs> เราไม่ต้องไปกลัวเสียเนื้อพระนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะเราทดสอบนะครับทดสอบให้ชัดเจนไปเลย เนี่ยพระที่ผมนำมาให้เพื่อนร่วมกันรับชมเนี่ย ทุกองค์นะครับ ผมจะทดสอบด้วยน้ำขมิ้นหมดนะครับ ทดสอบด้วยน้ำขมิ้นหมดเลย นะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะทดสอบทำ คลิปนะครับ เปรียบเทียบ ว่าเนื้อปูนใหม่กับเนื้อปูนเก่านะครับ ลักษณะแตกต่างกันยังไง <coughs> ธรรมชาติอะไรบ้างนะครับ ที่ยังไม่เกิดในพระใหม่ นะครับ ทำไมนะครับ เนื้อปูน ในพระเก่าเนี่ยมันจึงทดสอบด้วยน้ำขมิ้นได้นะครับ ในพระใหม่ทำไมมันทดสอบด้วยน้ำขมิ้นไม่ได้นะครับ ทำไมน้ำขมิ้นมันเปลี่ยนสีนะครับ มันก็ย่อมมีเหตุผลอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนั่นคือหลักวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาพิจารณา เนื้อพระก่อนนะครับ ว่าธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงของเนื้อปูนนะครับ เป็นลักษณะยังไงในพระแท้นะครับ นะครับ เมื่อเราขยายเนื้อขึ้นมาเพื่อนๆเห็นไหมครับ ธรรมชาติอะไรครับ ธรรมชาติของปูนสุกนะครับ ธรรมชาติของปูนสุก เห็นไหมฮะ จะเป็นลักษณะที่เป็นละอองขาวๆนวลๆนะครับ นี่คือธรรมชาติของปูนสุกนะครับ ที่งอก มาทับถมอยู่บนผิวด้านนอกนะครับ เห็นไหมครับ เป็นลักษณะของละอองขาวๆนวลๆนะครับ นี่คือธรรมชาติของปูนสุกเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ไม่ได้ว่าเอามาทาทับเอาไว้นะครับ เห็นไหมฮะมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็คือการระเหย ของน้ำนะครับคายความชื้นออกมา ก็ขับเอาละอองปูนเหล่านี้นะครับ งอกออกมาทับถมอยู่บนผิวเนื้อด้วยนะครับ ก็นี้คือการลักษณะของการเปลี่ยนแปลงของเนื้อปูนเปลือกหอยนั่นเองนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมฮะเมื่อเราพิจารณาว่าพระองค์นี้มีธรรมชาติของปูนสุกงอกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ปูนสุกนี่ไล่ไปเลยนะครับเห็นไหมฮะ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ปูนสุกนี่ งอกเห็นไหมครับ ทับถมอยู่บนผิวเนื้อเห็นไหมฮะ <coughs> เมื่อเราเห็นธรรมชาติเหล่านี้แล้วนะครับ ธรรมชาติแบบนี้ก็คือปูนสุกที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแน่นอนนะครับที่ผ่านกาลเวลาแน่นอน ไม่ได้ว่าเป็นฝีมือมนุษย์ พวกทำพระเก๊นะครับ ที่เอา คราบแป้งคราบปูนต่างๆ มาทาทับเอาไว้นะครับ ลักษณะแบบนี้ก็คือธรรมชาติของปูนสุกนะครับ เมื่อเราพิจารณาแล้วนะครับ ว่าธรรมชาติปูนสุกนี่แท้แน่นอนนะครับ เราก็มาไล่จุดส่องไปเรื่อยๆนะครับ ดูอะไรครับ ดูธรรมชาติของปูนดิบไหมครับ ในพระแท้ที่ผ่านกาลเวลานะครับ นับร้อยกว่าปีกับ200 ปีเนี่ย ธรรมชาติปูนดิบมันก็ต้องย่อมก่อเกิดนะครับ บริเวณนี้เพื่อนดูสิครับ เป็นเม็ดเป็นผดเห็นไหมฮะ อย่างที่ผมบอกนะครับ ธรรมชาติปูนดิบ ถ้าไม่มีน้ำมันตังยิ้วมางอกทับถมอยู่ด้วย ก็จะเป็นลักษณะของเม็ดเม็ดผดผดกระแจะกระแจะนะครับ เป็นกระจุกกระจุกเนี่ยไขๆแห้งๆนะครับ ถ้าไม่มีน้ำมันตังยิ้วมางอกทับถมก็จะเป็นลักษณะแห้งๆแต่มีความฉ่ำนวลนะครับ มีความฉ่ำนวลในเนื้อของ เนื้อปูนดิบนะครับ <coughs> หลักการพิจารณานะครับ เพื่อนๆดูสีน้ำว่านสิครับ นี่คือสีน้ำว่านนะครับ เห็นไหมสีเหลือง ออกไปทางเหลืองๆน้ำตาลนะครับ เห็นไหมก็จะมีความฉ่ำนวลเหมือนกัน นี่บริเวณนี้ชัดเจนเห็นไหมปูนดิบ นะครับ ในพระแท้เนี่ยมีทุกองค์นะครับ เพื่อนๆในพระแท้จำผมไว้เลยว่ามีทุกองค์นะครับ แล้วแต่ว่าจะเกิดบริเวณไหนจะเกิดมากเกิดน้อยนั่นเองนะครับ เพื่อนๆจะเกิดมากเกิดน้อย แต่ในพระแท้มันต้องมีทุกองค์นะครับ มีทุกองค์ <coughs> ถ้าไม่มีนะแปลกนะครับ ถ้าไม่มีก็คือพระใหม่ ไล่ลงมาเพื่อนดูนะครับ บริเวณเนี่ย วงแขนเนี่ยทางด้านขวามือของพระซ้ายมือเรา เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นเม็ดเป็นผดๆกระจุกกระแจะนะครับ เห็นไหมฮะงอก แต่เป็นลักษณะที่แห้งๆนะครับ ไม่ค่อยมีความมันวาว เพราะว่า พระนี่อ่อนน้ำมันตังยิ้วนะครับแก่ไปทางน้ำว่าน แล้วก็น้ำตาลอ้อยเคี่ยวซะมากกว่านะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นกระจุกกระแจะนะครับ เป็นผดเป็นเม็ดๆเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่คือธรรมชาติของพระแท้นะครับ ที่ดูง่ายที่เราพิจารณาได้ง่ายเลยนะครับ แล้วก็ใช้เป็นเนื้อครูได้เลยนะครับเนี่ย กายภาพเหล่านี้ชัดเจนนะครับ เห็นไหมฮะ เนื้อพระเนี่ยมันจะไม่เรียบตึงแล้วนะครับ ถ้าเรียบตึงก็คือพระเก๊เลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าธรรมชาติของเนื้อปูนนะครับ เมื่อผ่านกาลเวลาไปนับ70 ปี 60 ปี80 90 ถึง100 กว่าปีเนี่ย พระเนี่ยมันจะหดตัวไปเรื่อยแห้งไปเรื่อยนะครับ การคายน้ำการคายความชื้น การเปลี่ยนสภาพของเนื้อปูนนะครับ มันก็ย่อมก่อเกิดนะครับ นี่คือหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ที่เราใช้เป็นหลักในการดูพระสมเด็จนะครับ เนื้อผงปูนเปลือกหอยเนี่ย ก็ใช้หลักการเหล่านี้นะครับ ที่เราจะพิจารณาพระแท้นั่นเองนะครับ ว่าพระองค์ไหนนะครับ เก่าหรือใหม่ ไม่ใช่เก่า เพราะตำหนิกับพิมพ์มาก่อนนะครับ มันต้องเก่าที่วิวัฒนาการของเนื้อปูนนั่นเองนะครับ เพื่อนดูสิครับ เห็นไหมบริเวณนี้ชัดเจนมาก เนี่ย ไม่ว่าพิมพ์ไหนนะครับ ของวัดระฆังหรือบางขุนพรหมเนี่ย ถ้าธรรมชาติเหล่านี้ก่อเกิดนะครับ เพื่อนจำผมไว้เลย พระนี่ต้องมีอายุการสร้าง นับร้อยกว่าปีแน่นอนครับ เพราะกว่าธรรมชาติเหล่านี้นะครับ จะเปลี่ยนแปลงมันใช้เวลา ต้องใช้ระยะเวลานะครับเพื่อนๆต้องใช้ระยะเวลา ไม่ใช่แค่ 30 40 50 ปีเนี่ยธรรมชาติเหล่านี้จะเปลี่ยนแปลงนะครับ มาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ คราบไข <coughs> เห็นไหมฮะ เป็นลักษณะไขๆนี่ก็คือธรรมชาติของ เนื้อปูนนะครับที่เปลี่ยนสภาพนะครับก็คือผลึกแคนไซต์นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ในพระแท้หลายๆองค์นะครับที่ผมนำมาให้เพื่อนร่วมกันรับชมนะครับเห็นไหมก็จะมีลักษณะเหล่านี้ เกิดจากอะไรครับเกิดจากการเปลี่ยนสภาพของเนื้อปูนนั่นเองนะครับ เห็นไหมฮะ ไม่ใช่คราบเรซินนะครับที่เหมือนในพระเก๊ที่มันมาทาทับทำเอาไว้เนี่ย ที่มันมาทาทับเอาไว้นะครับ อันนั้นก็คือของเก๊ไม่ได้วิวัฒนาการมาจากเนื้อปูนนะครับพิจารณาได้ง่ายเลย นะครับ อันนี้งอกมาจากเนื้อปูนนะครับเห็นไหมฮะ จะมีความ มันวาวอยู่ในตัวนะครับผลึกไขๆอย่างเงี้ย นี่ถ้ามีน้ำมันตังยิ้วงอกทับถมอยู่เยอะบริเวณนี้ก็จะมีความมันวาวนะครับ มีความมันวาวเนื่องจากมีน้ำมันตังยิ้วเนี่ย มางอกทับถมอยู่ด้วยนะครับแต่อันนี้น้ำมันตังยิ้วน้อยนะครับ มันก็เลยเป็นลักษณะไขๆแห้งๆนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆเพื่อนดูนะครับ ดูเส้นซุ้มสิครับเห็นไหมฮะ มันจะอยู่สภาพเดิมมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับมันต้องสึกต้องกร่อนต้องผุต้องพรุนไปบ้างนะครับเพราะว่าธรรมชาติของเนื้อ ผงปูนเนี่ยมันไม่ใช่เนื้อพลาสติกนะครับที่จะอยู่คงรูปเดิม นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือพระเก๊นะครับ เนี่ย พิจารณาได้ง่ายเลยนะครับเพื่อนพิจารณาได้ง่าย เห็นไหมฮะผลึกนี่ บริเวณนี้ก็ใช่นะครับ เนี่ยบริเวณฐานเนี่ย เห็นไหมฮะนี่ก็ปูนดิบเหมือนกันนะครับเป็นผลึกเห็นไหมฮะผลึกของแคนไซต์เนี่ย นี่ไล่ไปเพื่อนดูสิครับเห็นไหมฮะ เนื้อนี่ออกไปทางปูนสุกนะครับพระองค์นี้ <coughs> ขออภัยครับ ดูฐาน ดูลักษณะความหดความแห้งของฐานนะครับ จะมาเรียบตึงเป็นไปไม่ได้นะครับเห็นไหมมันต้องเหี่ยวต้องหดต้องยุบต้องย่นนะครับเปลี่ยนสภาพ จะรูปทรงเนี่ยอาจจะดูเหมือนฐานเหมือนเดิมนะครับแต่อะไรครับแต่ผิวพระเนี่ย มันย่อมเปลี่ยนสภาพนะครับเห็นไหมหดแห้งเหี่ยวย่นนะครับสึกกร่อน นี่คือธรรมชาติของเนื้อผงปูนเลยนะครับ เนี่ยพระองค์นี้ก็ถือว่าใช้เป็นเนื้อครูได้เลยอีกหนึ่งองค์นะครับเพื่อนๆใช้เป็นเนื้อครู ได้นะครับองค์นี้ เพราะว่าธรรมชาติทุกอย่างครบถ้วนนะครับครบถ้วน ถือว่าเป็นพระแท้ที่ดูง่ายอีกหนึ่งองค์นะครับเพื่อนๆเป็นพระแท้ที่ดูง่าย ดูเส้นบังคับพิมพ์สิครับ เพื่อนๆดูเส้นบังคับพิมพ์บริเวณนี้ เห็นไหมฮะ นี่คือเส้นบังคับพิมพ์เก่านะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์ ไล่มาจะหลุดบริเวณนี้นะครับ เห็นไหมฮะเขาตัดเนี่ยชิดเส้นบังคับพิมพ์นะครับ บางองค์ก็ตัดทาบเส้นบังคับพิมพ์ไปเลยนะครับ ทำให้ไม่เห็นเส้นบังคับพิมพ์ แต่ว่าเพื่อนๆดูนะครับ ลักษณะของเส้นบังคับพิมพ์สิครับ เหี่ยวแห้ง ยุบย่นย่อนะครับ เห็นไหมฮะ บูดเบี้ยวเปลี่ยนสภาพ <coughs> มันจะมาตั้งคมเป็นสัน อยู่เหมือนเดิมเป็นไปไม่ได้นะครับ นั่นก็คือพระใหม่นั่นเองนะครับ พระที่ เพิ่งสร้างนะครับ พูดง่ายๆพระเก๊นะครับ ถ้าเป็นพระเก่าที่ถึงยุคเพื่อนๆดูสิครับ เห็นไหมฮะ ธรรมชาติเนี่ยเส้นบังคับพิมพ์เหล่านี้มันก็เปลี่ยนสภาพไหมครับ งอกปูดเปรี้ยวหดแห้งนะครับ เนี่ยกลไกของ การเวลานะครับทำให้ธรรมชาติเหล่านี้เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือเนื้อผงปูนนั่นเอง หลักการดูเนื้อแคลเซียม ผงปูนเปลือกหอยนะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก เพื่อนๆก็จำภาพเหล่านี้เอาไว้นะครับ ให้ติดตาให้ขึ้นใจนะครับ หรือครอปรูปไว้ดูเป็นตัวอย่างได้ เผื่อมีโอกาสได้ส่องได้เจอนะครับ จะได้มีหลักการในการพิจารณานะครับ ว่าพระองค์นี้แท้หรือเก๊นะครับ ใหม่หรือเก่าถึงยุคไม่ถึงยุคนะครับ ไม่ใช่ถึงยุคที่ตำหนินะครับกับพิมพ์ อันนั้นสโลแกนของพวกดูพระเก๊นะครับ อันนั้นนะกุศโลบายของพวกที่ดูพระเก๊ เราใช้หลักวิทยาศาสตร์นะครับ ในการศึกษาพระแท้เนี่ย เพราะเราไม่ได้ดูพิมพ์กับตำหนินะครับ <coughs> พิมพ์กับตำหนินั้นเป็นเพียงเรื่องรองนะครับเพื่อนๆดูด้านหลังสิครับ ก็ยังมีอะไรครับ มีปูนสุก นะครับ อาจจะมีคราบยางรักบ้างนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ ลองขาวๆนวลๆเป็นเม็ดๆเป็นผดๆก็คือลักษณะการผุกร่อนของเนื้อปูนนั่นเองนะครับ ลักษณะการผุการกร่อนของเนื้อปูนนี่คือเนื้อแคลเซียมนั่นเองนะครับ เนี่ยเพื่อนดูสิครับ พระนี่ อาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ แต่อะไรครับ แต่มันก็ย่อมสึกกร่อนผุพรุนไปตามกาลเวลานั่นเองนะครับ เห็นไหมฮะ พระยุคต้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับเขาไม่ได้มีกรอบพลาสติกเลี่ยมกันน้ำแม้แต่จะตั้งไว้บนหิ้งก็แล้วแต่นะครับ ในอากาศมันมีกรดมีด่างมีความชื้นมีความร้อนนะครับ เมื่อทำปฏิกิริยากับเนื้อพระเนี่ยมันก็ย่อมอะไรครับมันก็ย่อมสึกกร่อนนะครับผุพรุนไปตามกาลเวลานั่นเองนะครับ ด้านข้างเนี่ยตรงนี้ก็ข้างเรียบนะครับ ไอ้ด้านข้างนี่ ไม่ใช่ประเด็นนะครับเพื่อนๆที่บางคนว่าต้องมีรอยปริ มีรอย เลื่อนนะครับ มันขึ้นอยู่กับอะไรครับมันขึ้นอยู่กับการปั้นเนื้อนะครับเพื่อนๆการปั้นเนื้อด้วย ถ้านวดเนื้อดีปั้นเนื้อดีนะครับแล้วถึงน้ำมันถึงน้ำว่านเนี่ย เวลาเราตัดพระนี่มันจะไม่ปริไม่แห้งหรอกนะครับ แตกต่างกับพระที่ว่าเนื้อมันหมาดแล้วนะครับเมื่อตัดไปมันก็จะปรินะครับเห็นไหมฮะองค์นี้ก็ข้างเรียบนะครับ เนี่ยด้านข้างเพื่อนดูนะครับ แล้วเนื้อด้านในก็เป็นเนื้อผงขาวๆ แห้งๆนะครับเห็นไหมฮะเมื่อฝนออกมา เพื่อนๆดูลักษณะ ของ ชั้นภายนอกนะครับเห็นไหมฮะเมื่อเราฝนเนื้อออกมาเนี่ย เห็นไหมฮะการทับถมของเนื้อชั้นด้านนอก หนาไหมล่ะครับ ในพระแท้เห็นไหมครับ มันจะแตกต่างกับพระเก๊นะครับที่เอาอะไรครับสีบ้างล่ะครับมาทาทับเอาไว้ ทำเก๊ขึ้นมานะครับ ดูด้านข้างเห็นไหมฮะ มีความหลากหลายมากสีน้ำตาลบ้างสีเหลืองบ้างนะครับปูนสุกงอกทับถมอยู่บ้าง เนี่ย ธรรมชาติของพระแท้นะครับเห็นไหมครับ จะมีความหลากหลาย เพื่อนๆก็จำภาพเหล่านี้เอาไว้ดีนะครับจำลักษณะเหล่านี้เอาไว้ ให้แม่น นะครับ และเพื่อนๆก็จะไม่หลงประเด็นแน่นอนนะครับจะไม่หลงประเด็นไปเช่าพระเก๊แน่นอนนะครับ เนี่ย ให้พิจารณาดูนะครับธรรมชาติของปูนสุกปูนดิบเนี่ย ในพระแท้ <coughs> มีทุกองค์ และจะไม่หนีปูนสุกปูนดิบแน่นอนนะครับ ถ้าไม่มีปูนสุกปูนดิบงอกเนี่ยแสดงว่าเป็นพระใหม่นะครับเป็นพระใหม่ ใหม่แน่นอนนะครับ ปูนสุกเนี่ย มันต้องใช้ระยะเวลา60ปี70ปีนะครับขึ้นไปนะครับธรรมชาติของปูนสุกเนี่ย มันจะก่อเกิดนะครับค่อยๆวิวัฒนาการงอกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมาทับถมนะครับ ไม่ใช่ว่า20ปี30ปี ปูนสุกปูนดิบจะงอกแล้วเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้เพื่อนดูนะครับเห็นไหมฮะ ดูเส้นชายจีวรสิครับ สึกนะครับเห็นไหมฮะ ปวดแห้ง เหี่ยวย่นดูฐานดิครับ ตรงหน้าตักเห็นไหมมันก็ย่อมสึกกร่อนผุกร่อนเหี่ยวย่นเปลี่ยนสภาพ นะครับ เนี่ย เมื่อธรรมชาติเหล่านี้มันก่อเกิดนะครับ มันก็ทำให้เนื้อปูนเนี่ยเปลี่ยนสภาพนะครับเปลี่ยนสภาพ เนี่ย พระแท้ที่ดูง่ายอีกหนึ่งองค์นะครับ ที่นำมาให้เพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษาวันนี้นะครับ เนี่ยองค์นี้ก็ถือว่า เป็นพระแท้ที่ดูง่ายนะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับ ของวัดระฆัง พุทธศิลป์แกะได้สวยสดงดงามนะครับ วงแขนลำตัว <coughs> ถ้าดูอย่างนี้ก็คล้ายๆอกวีนะครับ เห็นไหมคล้ายๆเป็นรูปตัววีหรืออกกระบอก แต่ดูดีๆเหมือนทรงกระบอกมากกว่านะครับ เหมือนทรงกระบอกมากกว่า ที่บางคนเขาก็ตั้งชื่อว่าพิมพ์ใหญ่อกวีอกกระบอกก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ แต่ก็เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะครับ ไม่ยุ่งยาก ยุ่งยากที่เราดูธรรมชาติของเนื้อปูนอย่างเดียวนะครับ ธรรมชาติของปูนสุกปูนดิบเท่านั้นนะครับ ที่จะชี้วัดได้นะครับ ว่าพระองค์นั้นแท้หรือเก๊นะครับ พุทธศิลป์พิมพ์ทรงเป็นเพียงเรื่องรองนะครับตำหนินี่เป็นเพียงเรื่องรอง เพราะว่าพระเก๊ ตำหนิมันครบทุกจุดเลยนะครับ มวลสารเม็ดดำเม็ดแดงหินเทาอะไรต่างๆนี่พระเก๊มีหมดนะครับ เราแยกแยะไม่ออกหรอกนะครับ ถ้าไปดูมวลสารเนี่ย ว่ามวลสารในพระองค์นั้นๆเนี่ย แท้หรือเก๊เพราะว่ามันเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ ชี้วัดอะไรไม่ได้ นะครับ เราก็เลยดูอะไรครับ ดูธรรมชาติของเนื้อ ปูนเป็นหลักก็คือมวลสารหลักก็คือเนื้อผงปูนนั่นเองนะครับเพื่อนๆเนื้อผงปูนนั่นเองคือมวลสารหลักนะครับ เพื่อนดูนะครับพระเกศพระพัก เห็นไหมฮะ เกศจะหลดซุ้มอวบล่ำนะครับพระเกศนี่จะอวบล่ำ พระพักก็ จะเป็นลักษณะมนๆนะครับ กลมๆนะครับ วงแขนก็สวยสดงดงามแขนตั้งดิ่งทั้งสองข้างแต่อะไรครับ แต่ก็เปลี่ยนสภาพนะครับผุกร่อนสึกหรอนะครับ มันจะไม่เรียบตึงเหมือนพระใหม่นะครับจำผมไว้เลย แล้วเพื่อนๆพิจารณาดูนะครับ ว่าธรรมชาติเหล่านี้ พระเก๊ <coughs> ขออภัยครับมันจะทำได้ไงครับ เนี่ย มันทำไม่ได้ไงครับ เนี่ยในพระเก๊มันทำไม่ได้นะครับไอ้พวกทำพระเก๊เนี่ย จำภาพเหล่านี้เอาไว้นะครับให้ติดตาให้ขึ้นใจนะครับแล้วเพื่อนๆก็จะไม่หลงประเด็น ไปเช่าพระเก๊แน่นอนนะครับ ถ้าเพื่อนๆศึกษาตามแนวทางที่ถูกต้องแล้วนะครับตามหลักวิทยาศาสตร์ตามแนวทางที่ถูกต้องเนี่ย ก็ไม่มีทางหรอกนะครับที่จะได้พระเก๊นะครับ เพราะว่าธรรมชาติเหล่านี้มันย่อมก่อเกิดในพระที่มีอายุการสร้างนับร้อยกว่าปีนะครับนั่นก็คือพระยุคต้นที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านสร้างเอาไว้นะครับ องค์นี้ถือว่าสวยสดงดงามนะครับ ธรรมชาติของ คราบน้ำว่านคราบน้ำตาลอ้อยเคี่ยวอะไรต่างๆ ครบถ้วนนะครับ การเปลี่ยนสภาพของเนื้อปูนก็ครบถ้วนนะครับ ปูนสุกปูนดิบงอกตามลำดับกาลเวลาเลยนะครับ เส้นซุ้มอะไรต่างๆนี่เห็นไหมลักษณะความแห้งของเนื้อปูน การสึกการกร่อนผลึกไขแกนไซต์อะไรต่างๆ มีครบนะครับ นี่ก็คือหลักการดูนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ บางขุนพรหมหรือเกศชโยก็แล้วแต่นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อคลิปต่อๆไปนะครับ เพื่อนๆท่านใดจะติชมอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ รับฟังเสมอนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันบ้างก็ได้นะครับ อันไหนที่ขาดตกบกพร่องไปก็ ให้เพื่อนๆติชมกันเข้ามานะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ